เมื่อกี้ทับทิมดูรายการอะไรนะสอนศิลป์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ดูรายการอะไรอะลูกแล้วทับทิมเห็นโรตีอะไรนะโรตี
Channel Inner Channel
Channel ฮัลโหล นะพี่ทิมกำลังทำขนมอยู่ อุปกรณ์ก็มีเนยมีแป้ง นี่นะคะแล้วก็มีนมไม่ยากอ้าว
ไม่ยาก เอ อ
ไม่อีกแล้วอ่ะต้องปิดแก๊สก่อนลูกปิดปิดไอ้นั้นก่อน ปิดไปเลยอ้าวปิดไปเลย แล้วพี่ทิมตักขึ้นมา
เดี๋ยวเรา
พี่ทิมอ่าได้
ตา
อ่ะทำเป็นรูปอะไรต่อ ใส่เนยลูก
ได้ ไม่อีกแล้ว
ลูก ไม่ไม่ยังพอกินได้นะน่ะ ลูกเอานี้ลงลงก่อนเร็ว เนยลูกเนย เดี๋ยวกระทะไหม้ลูก เอาเนยลงให้แม่ก่อน ไม่ใช่ เอาเนยอ่ะ เอาช้อนมาเขี่ย เอามือเลยเหรอ
นี่
แล้วก็ใส่แป้งลูกแค่นี้ ลูกใส่แป้งเองค่ะ อ่ะ ใส่แป้งเป็นรูปอะไรรับ อย่าหนาเกินนะลูกทาโร่ระวังหก แล้วทีมทำตัวอะไรลูกม้าเหรอ ฮัลโหล
ดูจะไม่เป็น ไม่